สายเงาครับพี่น้องมือนี่ ทำหน้าป๊อบ จ้าหน่อย สายเงาสายเงาสาแก้วได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าฝนแห้งครับ
ไม่ได้ครับเขาไม่ได้ไม่ได้เข้าว่าน้ำไหลเลยเข้าแห้ง
เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน ได้ข่าวว่าฝนแห้ง <laughs> เพราะเป็นข่าวน้ำไหล อันนี้ฮอด บ้านท่านฮอดคลองโป่งไป
บ่บ่
ว่าท่านฮอดคลองโป่งครับแต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้มีข่าวรถติดครับนี่รถต่อหางกันขึ้นมาเลย รถไอ้รถเอียงก็รถแกเอียงก็ป๊อบ
ซาเล้งไง
ซาเล้ง
พ่วง
รถพ่วงแก้ไม้ครับ รถพ่วงแก้ไม้ขวมตกทางอยู่กลางเขากลางช่องตะโก ก็เลยทวงเวลารอแลกันหาซื้อกับเขาอยู่ตลาดเล่นเฉยบางอันนี่
ไม่ได้กับเขาครับ
<laughs> ได้ยัง ว่าได้กับเขาได้ยัง
มาม่า มาม่า
โอ้ได้มามา ฮอดแล้วครับผม ไม้น้องติมครับเมื่อนี่พูดน่ะน้ำมาใหม่ๆเลยแดงจึงครึงเลย พูนฝายตัวหนึ่ง ฝายเกือบเสมอน้ำไหลครับรอบนี้
ไม่ไงไม่ไอ
เอาเขาหาน้ำสู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ
ให้มันเขา
น่ะป๊อบเราจำมันได้แต่เก่า
อาจารย์มันมันมันมาไก่ ให้อิ่ม
เอาละครับนี่ ฮอดไม้หมานปีไก่แล้วครับ ไปบ้านโคกพะไลครับ พาไปเบิ่งน้ำก่อน อันนี้ถามหน้าเพิ่นมาใส่เบ็ดบางหันเพิ่นว่าน้ำเป็นเป็นเป็นน้ำไอ้ เป็นน้ำฝนครับ มื้อนี้คือสิได้ลงไปทั้งล่างพุ่นละพักสองพุ่นละมื้อนี้ นี่เป็นประตูน้ำ ประตูน้ำเป็นเปิดเป็นเป็นช่วงไหนดอกครับเบิ่งยากคือกัน <laughs> ไปยุคเก่าครับผม เอาโอเคครับ สิได้กินเขาวแล้วก็ลองเทสเบิ่งครับว่างันไปเทสอยู่หนองติมมาปลาบ่ทันเขา ปลาบ่ทันเขาเลยว่างันนี่ ได้ยังกินมื้อนี่ อันนี้มีหัวหมูโอ้ยบ่แม่นลิ้น
เดือนครับ
ลิ้นต้มกับหูปลาแดกบอง
โอ้
ไก่ทอด ไก่ปิ้งข้าวเหนียวครับ ซื้อของเขาไม่เลยมื้อนี้ โอ้คือฝ่าวเถอะเนาะ <laughs> เห็นน้ำไม้นี่ไหลคือฝ่าวเถอะเนาะ
รู้เขา
เอาโอเคครับผม สิงกระชากวิญญาณครับ
แจ๋วครับ มามากินน้ำกันครับ
มันนี่ ตอนนี้ก่อนเลือดอยู่
เอาบ่
ใช่เลย
เออเทใส่ สมสมสม ได้เลือดมาหน่อยครับมื้อนี้เลือดริมล้วนๆเลยเลยเดี๋ยวเอาน้ำผสมเอา มันเป็นริมครับ เกือบบ่มีน้ำเลย ในย่องเอาละ เอาเซียนป๊อบเฮ็ดจังไดก็คือครับ เซียนป๊อบเฮ็ดจังไดก็คือ เอาโอเคครับผมตอนนี้เขาอยู่กันที่บ้านคลองย่างเนาะครับถัดจากน้องพักแวนขึ้นมา ถัดจากบ้านน้องพักแวนขึ้นมา ตอนนี้อยู่หางเขื่อนคลองย่างได้ครับตอนนี้ <laughs> มาม่ากระชากวิญญาณ ปลาก็ไม่ได้เลาะจนอมสักแก้วแล้วครับ กินมาม่าก่อนมานี่ บ่ไหวแล้ว
มาเด้อครับต้มมาม่าครับ รอบดึก
ใส่ไข่ลงไปหาหน่วย ลูกชิ้นเย็นครับ มาเด้อสปอนเซอร์ใดสิเข้าเข้ามาเด้อ <laughs> ทั้งมาม่าทั้งลูกชิ้น มาเด้อสปอนเซอร์ เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดให้ลูกชิ้นมันลอยมัน ใส่มาม่าลงใส่ผักลงแล้วก็เอาเลยปิดไฟเลย
ต้มมาม่ารอบดึกครับ ชิ้นครับ
เอาแบบเถื่อนๆเลยครับ เอาแบบเถื่อนๆเลย กินกันแบบเถื่อนๆเลยมื้อนี้ มาม่ารอบเด็กครับ หมอว่าไงนึงผมว่ากินว่าเบิดดอกมือนี่
น้อยๆหิวแห้งเราเดี๋ยว
<laughs>
เติมพลังก่อนครับ
กินมาม่าน้ำกันครับ
เติมพลังก่อนครับ
เอา ตีสี่แล้วครับพี่น้อง ปลาก็ได้ซ้ำเห็นนี่แหละแต่ว่าใส่งามครับ ปลาใส่งาม ว่ามีตัวน้อยเลยฮะ เลาะไปเลาะมา มาลงหนองติมที่แรก ซัดเขา ไอ้ยังก็ หนองติม ขึ้นไปหา หลัง หลังเขื่อนห้วยย่างพุ่นละหนองพักแว่นพุ่นละละลุพุ่นละ ดิ่งเขามากุดเวียน ดิ่งเขามาหนองติมขึ้น <laughs> โอ้ ขับรถหลายกว่าร้อยโลแล้วครับมื้อนี้ เฉพาะเลาะไม้ซื่อๆดิบ่นับระยะทางขามา <laughs> เอา โอเคครับ เอาพอได้ต้มอยู่ดอกตีสี่แล้วผม ไปพักผ่อนจักหน่อยก่อนมื้อยังสิมาต่อ <laughs> ยังไงจ้าไหววะ
พอแล้วครับ ผ่อนพักผ่อนก่อนครับ
<laughs> เอาเบิ่งจ้าแล้วสิเท่เบิ่งครับ นี่ได้หลายปานใดนี่ล่ะปลา เอา พอได้อยู่ตัวไหน เอาพอได้อยู่เด้เนี่ย เอาพอได้อยู่ครับ เอาโอเคครับพี่น้องพักผ่อนก่อนจะเข้าครับ เดี๋ยวมาต่ออีกตอนเช้าครับ จักสองชั่วโมงกัน <laughs> หมายบ้านโคกเพชรลำนางร่องครับ ไปเลาะตาพระยา เมื่อคืน <laughs> ได้ปลาบ่พอเครื่องตะกร้า มารุ่นครับบาทนี้ยามเช้า ได้ปลามันสิได้ปลาอยู่บ้านเจ้าของบ่ <laughs> ไปเลาะอ้อมทีบเอา <laughs> นะป๊อบ วัดดองดองเหรอครับทั้งนั้น ได้ปลาหกเจ็ดโตแล้วครับพี่น้อง ไปนี่ แต่ละคนสะบักสะบอม เบิ่งนะป๊อบ มันต้องได้เลือดครับพี่น้อง ที่เลือดลงลากเบ็ดนะป๊อบเลย เอาพี่น้อง ผู้ใดว่าตกปลากดสำบาย
ไอ้ขาดเลย
<laughs> การตกปลากดเป็นการพักผ่อน
หมดแล้วผมว่า ทรมานร่างกายมาเลย
การตกปลากดเป็นการพักผ่อน ดูหน้านะป๊อปเลยครับ
แย่เกินไปแล้ว
<laughs> พักผ่อนบ่
พักผ่อนไม่เพียงพอ
เออนี่ พักผ่อนมากเลยดูถนน
ใช่
มามารอบเที่ยงครับ <laughs> เบื้องหน้าเบื้องหน้า <laughs> มามารอบเที่ยง
อยู่เขาแห้งครับ
มาม่ามาม่าไก่ทอดครับ <laughs> จักสิเป็นซ่องใดเด้อผมเฮ็ดไปทั่วทีป
อ่าใครเว้ย ไม่ได้
เบิ่งเบิ่งคนผู้นี้สิงกว่าหมู่ สิงกว่าเขา คือสิงคักแท้กินข้าวแหน่ แล้วแล้วมาม่าน่ะ จ้า แล้วแล้วมาม่าน่ะคือสิงคักแท้ นี่เบิ่งปลาแล้ว อ่าเราได้ปลาเด้อ มาครับพี่น้อง มาม่า เอาครับ พี่น้อง มื้อนี้รอบที่ รอบที่เท่าไหร่แล้วบ่ฮู้ครับ อันนี้สิเขามือสิเขาขึ้นที่สองแล้วครับนี่ อันนี้ก็ตกแรงวันอาทิตย์แล้วครับมาตั้งแต่ วันเสาร์ มาตั้งแต่เที่ยงวันเสาร์ <coughs> ไปสาแก้วไปตาพระยา มื้อนี้ก็ รอไปรอมาฮอดเสิงสางแล้วครับบัดนี้ลำมาด <laughs> เลาะคักเลาะเนี่ยครับให้มันสมชื่อสิงครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไม้เบิ่งอ้อยครับ อันนี้ไฟตัวเอ็มนะครับ บ้านสาตะเคียน ไฟตัวเอ็มบ้านสาตะเคียน ลงอ้อยแล้วลงอ้อย นี่แหละอ้อยอยู่ใต้นี่แหละ ใต้ไฟนี่แหละน้ำมันพัดเข้าไป นี่นะป๊อบก็ไปเล่นทั้งหลังครับ ปลาทั้งหน้าบ่เขาปลาเขาอยู่ทั้งหลัง ป๊อบเลยย้ายมา ย้ายมาเล่นทั้งหลัง ให้มันสมชื่อสิงครับ <laughs> เอามาลุ้นครับ มือขึ้นกะ ไม่เป็นมือขึ้นดอก เบิดมือมือนี้ก็ได้ปลาเกือบเต็มตะกร้าอยู่ ค่อนๆขึ้นมา แต่ว่ามือนี้ล่ะเดี๋ยวรุ่นมือนี้ฮอดสามสี่ทุ่มนี่มันจะได้หลายปานใดครับ มาลองเบิ่งว่ามันจะได้หลายปานใด รุดบ่ เลือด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 
เขาเขายังไม่นี่ กินรุดหินนะ แล้วเราปลา
<laughs> ตัวใหญ่ครับ <laughs>
อยู่ไทย โอ้ยอยู่ ครับอยู่หันครับน้อยหนึ่ง
เอาครับเลาะไปหลายไม้ออกตั้งแต่เมื่อวาน บ่ายโมง โอ้บ่ายสองเลยเนาะออกจากบ้านป๊อบบ่ายสองเลยเนาะ บ่ายสอง ไปรถติดอยู่นั่นอีกอยู่ช่องตะโกอีก กว่าสิฮอดหนองผักแว่น เลาะลงไปเบิ่งไอ้เอียงก็ หนองติมหนองติมก็น้ำสวยครับเมื่อวานไปบ่ถึกมือครับน้ำลงมือแรกหนองผักแว่นโอ้แต่ว่าปลากินดีแต่ว่า เขาเจ้ามาเปิดไฟวานแหก็เลยได้หนีหนีไปบ่มีหม่องกินเลยบาดนี้ ได้หนีกลับขึ้นมาบ้านซื่อๆนี่แหละครับได้ปลาซ้ำนี่แหละโอเคแล้วครับเนาะเอา จ้าเทเพิ่นเบิ่งเบิ่ง ได้หลายปานใด <laughs> ตะกร้าหนึงอยู่ดอกนี่ โอ้ นี่บิ๊กไซส์เลยนี่บิ๊กไซส์อยู่ได้ได้อยู่หนองผักแว่นครับ บิ๊กไซส์โอ้เสียดายเมื่อวานนี่ ตกปลาหน้าไฟนี่มันลำบากกับไฟนี่แหละครับคันคันมีไฟคันมีคนเปิดไฟนี่คือมันไปเลยเพราะว่ามันบ่แม่นว่างมัน มันขึ้นมาหากินซื่อๆเนาะ อ่ะโอเคครับผมสิงกระชากวิญญาณครับ เมื่อย บ่เจียวแล้วครับเมื่อยมื้อนี้